ชาวซีเรียอดอยากหนัก หลังถูกทหารฝ่ายรัฐบาลปิดล้อมเมือง ต้องเก็บหญ้าและฆ่าแมวกินประทังชีวิต เว็บไซต์หาคู่แบบเฉพาะเจาะจงมาแรงในอเมริกา ช่วยหาคู่รักที่มีความชอบแบบเดียวกัน จากนั้นชมความน่ารักของเจ้าเหมียวในสถานรับเลี้ยงสัตว์ที่กรุงลอนดอนของประเทศอังกฤษ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกาะกระแสโลกค่ะ
ครับผมเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางหน่วยงานของสหประชาชาตินะครับ ได้เดินทางเข้าไปยังเมืองเมืองหนึ่งของประเทศซีเรียนะครับเมืองนี้นี่เรียกได้ว่ามีการสู้รบเนี่ยรุนแรงที่สุดเลยเมืองหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ทางสหประชาชาติเนี่ยเขาก็เอาอาหารนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งของบรรเทาทุกข์เนี่ย
อือฮึ
เข้าไปแจกให้กับประชาชนที่ตกค้างอยู่ภายในเมืองที่ถูกทหารฝ่ายรัฐบาลเนี่ยโอบล้อมอยู่นะครับ
อือฮึ
เรื่องพวกนี้นะครับทหารเนี่ยเขาเข้าหน่วยงานของสหประชาชาตินะครับเขาเข้าไปดูเสร็จนอกจากจะเอาของไปช่วยเหลือแล้ว ก็ยังจะนำคนที่ต้องการจะอพยพออกมานะครับเพราะว่าทนกับสงครามไม่ไหวแล้วเนี่ยนำออกมาสู่ที่ปลอดภัยด้วยนะครับ
อืม ค่ะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ค่ะที่เดินทางเข้าไปให้ความช่วยเหลือครั้งนี้เนี่ยบอกว่าตกตะลึงเลยกับสิ่งที่พบเจอ
อืม ครับ อืม
เพราะว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยคือบอกว่าไม่น่าไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นบนโลก
อืม
เพราะว่าสิ่งที่พบค่ะก็คือว่าผู้คนในเมืองเนี่ยอดอยากแสนสาหัสกันเลย
ครับ
หลายต่อหลายคนค่ะต้องเก็บหญ้าที่ขึ้นข้างทางเนี่ยมากิน
อืมครับ
แล้วก็มีหลายคนเหมือนกันที่ต้องจับแมวนะคะมาฆ่ากินเป็นอาหารเลยคือถ้าไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยก็จะเป็นพวกเขาแหละค่ะที่ไม่สามารถมีชีวิตต่อไปได้
อืม ครับ
เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับไปกันที่เมืองฮอมนะครับซึ่งอยู่ห่างจากกรุงดามัสกัสไปทางเหนือนะครับราวๆหนึ่งร้อยหกสิบสองกิโลเมตรเป็นพื้นที่ที่มีการสู้รบระหว่างทหารฝ่ายรัฐบาลกับกลุ่มผู้ต่อต้านเนี่ยรุนแรงที่สุดเมืองหนึ่งของประเทศเขาเลยนะครับจนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ตกลงที่จะหยุดยิงกันชั่วคราวเพื่อเปิดทางให้กับเจ้าหน้าที่จากโครงการอาหารโลกนะครับซึ่งอยู่ในสังกัดของ
อืม
สหประชาชาติเนี่ยนำความช่วยเหลือเข้าไปให้กับผู้คนในเมืองที่ว่านี้
ค่ะ
หลังจากมีรายงานว่ามีคนที่ติดค้างอยู่ภายในเมืองเนี่ยกำลังจะอดตายหมดแล้วนะครับตอนนี้
อืมค่ะ คือตอนแรกนะคะที่ขบวนรถของเจ้าหน้าที่เนี่ยเดินทางเข้าไปถึง คิดว่ากำลังเข้าไปสู่เมืองร้างค่ะเพราะว่ามองหาผู้คนที่เดินตามท้องถนนเนี่ยคือไม่พบเจอแม้แต่คนเดียวเลย
ครับ อืม
ส่วนสภาพของเมืองค่ะก็เหมือนกับว่าเพิ่งถูกระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยยิงถล่มมาหมาดๆคือไม่มีอาคารหลังไหนเลยนะคะที่อยู่ในสภาพที่ใช้การได้
ครับ อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานค่ะ
ครับ
ก็เริ่มที่จะมีผู้คนเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมา ก่อนที่จะออกมารอรับของบรรเทาทุกข์กันมากมายจนเจ้าหน้าที่นี่ก็แจกกันไม่ทันเลยล่ะค่ะ
อืมครับทางด้านคณะเจ้าหน้าที่นะก็ยังได้มีการเดินสำรวจสภาพทั่วๆไปของภายในเมืองนี้ด้วยนะครับและพบสิ่งที่พวกเขาเนี่ยไม่คิดว่าจะได้เจอเจอนั่นก็คือมีคนจำนวนไม่น้อยนะครับออกมาเก็บหญ้าแล้วก็วัชพืชที่ขึ้นอยู่ตามริมถนนแล้วก็ทางเท้าเนี่ยไปต้มแทนการรับประทานข้าวนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ที่น่าสมเพชยิ่งไปกว่านั้นครับก็คือหลายคนเนี่ยไล่จับแมวครับที่เคยเป็นสัตว์เลี้ยงของพวกืเขาเนี่ยไปปรุงเป็นอาหารนะครับบางคนจำเป็นต้องบริโภคสุนัขด้วยทั้งที่เป็นสัตว์ที่พวกเขารังเกียจนะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนี้เนี่ยพวกเขาล่ะครับจะต้องอดตายอย่างแน่นอนนะครับ
อ ม ค่ะ ค่ะส่วนสภาพความเป็นคนนะคะในเมืองนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าย่ำแย่มากๆเลยหลายคนค่ะพาครอบครัวเนี่ยลงไปอยู่ในท่อระบายน้ำใต้ดิน
อืม
บ้างนะคะก็ใช้ห้องใต้ดินของอาคารเนี่ยเป็นที่พักอาศัยเนื่องจากว่าไม่สามารถอยู่บนพื้นดินได้ค่ะเพราะว่าอาคารบ้านเรือนทุกแห่งเนี่ยถูกทำลายจนเสียหายยับเยินไปหมดเลย
ครับ อืม ครับ
และที่สำคัญค่ะถ้าอยู่บนพื้นดินเนี่ยอาจจะตกเป็นเป้าให้ทหารฝ่ายรัฐบาลคอยซุ่มยิงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็เป็นได้ค่ะ
อืมครับการเข้าไปในเมืองฮอมครั้งนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ยังมีอีกหนึ่งภารกิจที่
อืม
สำคัญนะครับก็คือพาคนที่ต้องการอพยพเนี่ยเดินทางออกจากเมืองมาด้วย
ค่ะ
ซึ่งก็มีคนจำนวนมากแหละครับเดินทางตามออกมานะครับเพราะว่าทนอยู่กับสภาพที่ไม่เหมือนคนเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับแต่ไม่น่าเชื่อครับว่ายังมีอีกมีคนอีกจำนวนไม่น้อยที่ตัดสินใจนะครับจะอยู่ภายในเมืองต่อไปโดยให้เหตุผลว่าจะดีจะร้ายแค่ไหนนะครับนี่ก็คือบ้านเกิดของพวกเขานะครับปู่ย่าตายายก็เกิดที่นี่ถ้าจะตายพวกเขาก็บอกว่าขอตายที่นี่เหมือนกันนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่บ้านของเขาเนี่ยก็ยังมีทรัพย์สินสุดท้ายที่ยังหลงเหลืออยู่บ้างนะครับถ้าอพยพออกไปแล้วพวกเขาเชื่อว่าคงไม่มีโอกาสได้กลับมาอีกอย่างแน่นอนนะคืรับจึงขออยู่ที่นี่ต่อไปแม้จะต้องคอยหลบระเบิดหลบลูกกระสุนนะครับหรือว่าจะอดตายเนี่ยพวกเขาก็ยอมนะครับ
อืม อืมค่ะ อ ม ค่ะนอกจากนี้ค่ะประชาชนนะคะแล้วก็กองกำลังฝ่ายต่อต้านเนี่ยก็ยังบอกด้วยค่ะว่าถ้าประชาชนอพยพออกจากเมืองไปหมดแล้ว
อืม
รัฐบาลซีเรียเนี่ยอาจจะใช้เรื่องนี้แหละค่ะเป็นข้ออ้าง
ครับ
ในการโจมตีเมืองนี้อย่างเต็มที่เลยโดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกนานาชาติประณามด้วยเพราะว่าในเมืองค่ะก็จะเหลือแต่กองกำลังที่ถูกตราหน้าว่าเป็นกบฏซึ่งรัฐบาลจะมีสิทธิ์กวาดล้างอย่างชอบธรรมด้วยค่ะ
อืม อืมครับอย่างไรก็ตามนะครับภารกิจของเจ้าหน้าที่โครงการอาหารโลกครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าก็มีอุปสรรคอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับคือในระหว่างที่เข้าไปมอบความช่วยเหลือนั้นก็มีข่าวนะครับแพร่กระจายออกมาว่าข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวนั้นถูกยกเลิกแล้ว
ค่ะ
และฝ่ายรัฐบาลจะเริ่มต้นการโจมตีทันทีนะครับเล่นเอาเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเดินทางออกมาโดยด่วนเลยและภารกิจในวันนั้นก็ถูกยกเลิกไปโดยปริยายนะครับแต่ปรากฏว่าทุกอย่างก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นและเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันนะครับว่าจะต้องเดินทางกลับเข้าไปอีกอย่างแน่นอนนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะและสำหรับภารกิจครั้งนี้ค่ะ ทางโครงการอาหารโลกเนี่ยสามารถนำสิ่งของไปแจกจ่ายให้กับประชาชนทั้งสิ้นราว หนึ่งพันห้าร้อย คน โดยที่คนพวกนี้ค่ะที่ได้รับแจกสิ่งของเนี่ยจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ประมาณ หนึ่ง เดือน
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จพอสมควรเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งสหประชาชาติก็หวังว่าภารกิจในคราวนี้จะเป็นต้นแบบที่สามารถนำไปปรับใช้กับเมืองอื่นๆต่อไปได้ เพราะว่ายังมีอีกหลายเมืองแหละค่ะที่ตกอยู่ในสภาพที่ไม่ต่างกัน แต่ทั้งหมดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลของนายบาชาอัลอาซาดเนี่ย
ครับ
จะยอมให้พวกเขาทำต่อไปหรือเปล่าค่ะ
อืม ครับก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางเกาะกระแสโลกเราก็เคยนำเสนอเรื่องของเด็กๆในซีเรียนะครับที่กำลังจะอดตายนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีเจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานไหนเนี่ยเข้าไปดูกันโดยตรงได้อย่างชัดเจนนะครับแต่ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่เข้าไปแล้วเขาบอกว่าสถานการณ์และก็สภาพในเมืองนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
เลวร้ายกว่าที่คิดไว้หลายเท่าเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าเห็นแล้วก็น่าสงสารจริงๆนะคะ
อืม
คือแค่ไปเก็บหญ้ามาต้มกิน หรือว่าต้องยอมฆ่าแมวฆ่าหมาแบบนี้เนี่ยก็โหดร้ายพอสมควรเลยค่ะ
อืม ครับ ครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ